สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้น้องลิงกำลังปิ้งหนูนาพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องลิงกำลังปิ้งหนูนาตอนนี้ น้องนัดกำลังว่าสิไปเกี่ยวเขา สิลงเกี่ยวเขาซอยบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิเมื่อนะเฮาสิมาเกี่ยวเขาซอยเพิ่นก่อน พี่น้อง ผู้เรืออันนี้ มีแต่หนุ่มๆนั่งเต็มเลยพี่น้องเอ้ยข้างเทียงพ่อน้องบิว อันนี้ฮอดเทียงพ่อน้องบิวเรียบร้อยพี่น้อง เอาเพิ่นกำลังเริ่มสุกแหน่ก็มีพี่น้องเอ้ย สุกแหน่สุกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ป้าลงมาทงไห่ทงหน้าก็มีแต่ เขาเลืองทองเต็มทงไห่ทงหน้าพี่น้องเอ้ย ทั้งเขียวทั้งเหลืองไปทางพิษพี่น้องเอ้ยสุเพิ่นเอื้อนนำ กลับคืนมา <laughs>
สบายดีปะลุง
ไปนำหน้า นำหน้าเลย บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง เย็นสบาย ทางนั้นสิเป็นพ่อน้องบิวพี่น้องเอ้ยกำลังค้นเข่าขึ้นรถไถเนาะ เข่าผ่อนพี่น้องเอ้ย มัดแล้วหรือบ่ลอย
บ่ได้มา
โอ้เฮ็ดเป็นผ่อนขึ้นเลย พ่อน้องบิวพี่น้อง กำลังดำเนินการพี่น้องกำลังมาหลังมาเนาะ น้องบิวกำลังลงมือตอนนี้
เอาดำ
อืม
อันนี้ผักหวานห้างใช่ไหม
โอ้ยยาย ส่ำนี้ก็พอใจแล้วนะยายเอ้ย
คอยยังว่าพี่นาให้เจ้าเอาเข่านี่มาใส่มาแทนค่ะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องนันก็สิได้เกี่ยวเข่าก่อนพี่น้องไว้บัด
<laughs> เช้าบ้านป่ามาเกี่ยวเข่าซอย
น้องนัดสิมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิมาซ้ำไร่ซ้ำนาได้เพราะว่านาเพิ่นก็ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่
อยู่บ่หรือแนวใด
เออ บ่แม่นว่าสิแล้วแล้วแล่นมาเกี่ยว
อันนี้
บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็บ่มีเวลาแน่เนาะ
เพิ่นบ่ว่าดอก เจ้าของเพิ่นยังบ่เห็นว่าเลย
ก็ย้านเจ้าของเพิ่นนั่นแหละว่าเดี๋ยวนี้
บ่แล้วยากเวียกยากงานไปกะไร
จันเว้าแต่สาวจ้อยเพิ่นนี่แหละ
ไปกันยากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเรือนไปซานมันบริวารได้ได
แม่น
มื้อน่ะก็ได้ยินอยู่เพิ่นว่าว่าพวกมาฮอดกลางทางว่าแม่อันเอ้ยเจ็บท้องลบคืนว่ะ
เด้อยายทางหลังเจ้าเด้อ
ฮัลโหล พออันคนเจ็บก็ยังเกี่ยวเขาจะบอก
ไปไกลๆเลย เออแห้งๆบ่มีน้ำแล้วมันจะไข่อยู่นะ
อืม
อัน ผู้เป็นย่าบัดนั่งเบิ่งบาด
ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน
ต้องใช้ต้องแย่งเบิ่งลูกไผ่ได้ว่าผ่านบ่ผ่าน
นั่งเบิ่งซะก่อนแล้วเนาะ
แม่นบ่
ว่าสิเกี่ยวเขาเป็นหรือบ่วะ
โอ้
เขาวัดเขาว่าได้อีกก็เป็นแหละยาย
สบายดีพี่น้อง
กรรมการ กรรมการเบิ่งน้องนัด
เกี่ยวบ่เป็นกันไรเมื่อตอนนี้เลย
กับเกี่ยวบ่เป็นก็ให้เมื่อตอนนี้แล้ว พอไอ้บิวเขาบ่ได้เกี่ยวมีแต่คน
บ่พอลงวิวนะ
ได้คนงานหลายแท้มื้อ เออได้คนงานมาเด้อ
โอ้เอ้ยอุ้ย
โอ้ ย
ขอได้เด้อคนงาน เออเอาเลย
มาทางนี้มาทางนี้
คนงานก็นั่งตากแดดก็มีหมวกใส่เสื้อสีเหลืองๆจ้ะ
ใกล้สิแล้วยังเดี๋ยวนี้ บ่เอ้ยอุ้ย
ย่างให้ต่อจุ่มเฮานี่ก็แม่นเขาเพิ่นเลยต่อบนลูกเกี่ยวนี่
อืม
เออ ปั้นได้จะเกลือละนี่
ยังบ่ได้ปั่นจักเทื่อบ่คือยายเพิ่นดอก
อืม
บ่ได้หลายคือยายเพิ่น
อืม
สบายดีพี่น้อง
แต่เกี่ยวกับ
<coughs>
เดียว
มานั่งเบิ่งลูกไผ่เกี่ยวเขาจะว่าบ่เป็นว่าก็บ่เป็นเลยใช่เมื่อ
ป้าเธอบ่เป็นเลย
ยายเพิ่นใจดำแท้
บ่เป็นละให้เมื่อแล้วได้
ให้เมื่อพักผ่อน
ได้แล้ว เราบ่เว้าหลายๆแล้วให้หยุดเราสิว่านะ
ลูกไผ่บ่เป็นเลยให้เมื่อนาสิเกี่ยวเองสิ
เออ
สิดีแท้
ผ่อน
น้องนัดก็สิบ่เกี่ยวตัดก็หอกคอห่วงไว้นี่เนาะให้เพิ่นว่าหยุดๆนี่
บ่ได้มือเนาะ
เออ
ยาดีได้บาดยาดีได้
<laughs>
ให้เมื่อแล้วเนาะเกี่ยวบ่เป็นก็ยังสิให้เกี่ยวสิเกี่ยวก็มือเฮ็ดได้
เอ้ยไปพูดกันได้
อืม
เกี่ยวนะหน้าให้ลุมหาแม่นง บ่มันบ่ได้สูบ เต้งก็ว่าเต้งสิหยุดก่อนหน้าให้นั้นคือยังบ่ถูก
ยังบ่สุกคักยายสุกแต่ให้นี่แหละ แต่ให้นี่ก็
เป็นไดนักอยู่บ่
ไอ้นี่ก็ยังบ่อยากไปไหน
บ่อยากสุกปานใดได้นี่ก็ได้
บ่ฮันสุกเนาะ
ยาย
ย่าให้นี่ก็ยังบ่อยาก
จะเบิ่งคักๆห่วงมันยังเขียวอยู่ก็มี
มืออื่นนี่อันมือนี่หันเกี่ยวหน้าให้นี่แล้วเลยมืออื่นแล ผลให้มันแล้วเลยให้เขาจีเขาปั่นให้
อืม
บาทนี่สิชวนยายอุ้ยไปขุดจิหล่อเมื่อผากอันลูกไผ่
อืม
เพราะว่าจิหล่อบ้านเฮาน่ะมันใหญ่แล้วชับนิ้วก้อยเลย
ลูกไผ่กินอยู่บ่จีโร่น้องวิวถามกิน
ลูกไผ่ เจ้าอัน เจ้าว่าสิบ่จักโตจิหล่อจ้าเนาะจิหล่อบ้านมันใหญ่ไวโพด ผากให้ลูกไผ่อะบ่เนาะ
แม่น
สิอดกินเอาดอกอันนี้ก็
บ่ให้ชะนีกินดอก นี่อดกินเด้อ
ว่า
ที่นั่ง
คันสมมุติผากตัวเดียวเมื่อก็คันหลายโตก็กินคือเก่า
แม่น
ยายจะลูกไผ่เพิ่นผู้เดียว
อันนี้สินั่งเบิ่งปาก
ผู้หนึ่งก็งมหอย
ก็แปลว่าอันก็ให้แต่ไฟแต่ละเกี่ยวเนาะจะได้กินกี่ดอก
เออก็แม่ <laughs> ดีใจระวังเกี่ยวข้อมือเด้อ
ป้ามือกล้องนั่งลงแบบลุกขึ้นก็วิ่งเลยบ่อยากเห็นหง
เบิ่งเด้อเอิ้นใส่พอน้องบิวก่อนเด้อ <coughs> พอน้องบิว เออ
ขยันแท้เด้
โอ้ยเออ
พอน้องเดียวเออแล้วก็บ่คานบ่ได้ยินปิด
แล้ว
เออว่ะ
งองก้นใส่เลย <laughs>
แล้วงอกแล้วบ่มายามแล้วจะคือ
เป็นอะไรสบายดีอยู่บ่ บ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลย
นักวิชาการที่ลูกว่ะ
สบายดีอยู่อะสะ
ดีใจบ่ได้ข่าวลายพอน้องบิว
ได้ข่าวร้ายแล้วก็ บ่หยุดบ่หย่อนเลยเนาะ โอ้โหอ้าว พี่น้อง โอ้ โอ้ พอน้องบิว
สนี่เอิ้นหยอกพอน้องบิวอ
เดียวมันีอะไรคน
ก
เบิ่งกักเบิ่งคนให้แน่เว้ย
แบบบ่ได้มัดได้คนเข้าแบบบ่ได้มัด
บ่แล้วจะมาปงเมียโลดบ่ได้มา
ขาพิดปากเลยพี่น้อง
ใครอยากปั่นใครอยากปั่นกับใครบ่อยากปั่นก็ตามเพิ่นแล้ว
คนจะแบบนี้ลูก
เออคนแบบนี้มันจะบ่เปลืองตอกเนาะ
เออ คนขึ้นกองเมียนเวลาเขามาปั่นเขาก็ฮุบเองกรรมกรเขาแหละ
ไปเลยเฮ้ยไปเลย
ชุมเฮากระถาแต่ไปยิบกระเป๋าเขา มันยังพันสูบกันเกี่ยวมันบ่ได้
ยาย เจ้าผ้าไปใส่บอกมันยังบ่ได้สุก
เขาก็ห่วงนักอยู่ได้เนาะ
เจ้าเบิ่งดูหากเกี่ยวขึ้นนะเด้นะ
หน้าหาใหญ่แห้งนักกว่านี้เล่นหน้าหาใหญ่อันนี้ยังว่ามันอยู่โน่น
บ่าวตายไปใช้เนาะบ่าวตายนี่เนาะ โอ้ยมาเกี่ยวข้าวซอยแล้วปบนี้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้วิชาการเว้าเลยบัดนี้
เออ
มาพี่นะเด้อ เออ
วิชาการนะเว้าทั้งมือทั้งตีนได้วิชาการ
เดี๋ยวนี้เอิ้นนะพ่อน้องบิวพี่น้องเอ้ย
พอแห้งและอัน
พ่อน้องบิวก็บ่ได้เอิ้นนะพ่อมาอะไร ได้ชนี้เอาเมื่อน น่าแล้ว
งานนี่บอก อันบ่เว้าเลยดังนัดก็ได้ลูกก็ได้ลูกพี่บ้า เว้านี่ทั้งมือทั้งตีนได้
อ๋อ
อาเหตุนี่ซ่ากูมู
บ่ซะบ่
ก็ได้ก็ขึ้นไปหาเลยขึ้นไปนั่งเลยเมื่อย แต่ขนาดเว้าก็ยังเมื่อย บอก
เกี่ยวนี่มันดึงจนหัวสักนะ
จะใช้เมื่อยเว้า
ดึงหัวซักกันนี้แหละ
จะเกี่ยวเป็น
เห็นนะไอ้จะบ่อยากเกี่ยวเอ็งเมื่อย เกี่ยวบ่เข้า
เกี่ยวบ่เข้าบ่ อ้าวเอ้ยอุ้ยก็ลงไปเลยพี่น้อง
เอออุ้ยเป็นอะไร
ดึงหัวซักบ่เอ้ยอุ้ยเมื่อยได้แพ้แห้งตัวเอง
ดึงหัวซักและเกี่ยวกันนี่นะ
แพ้แห้งได้แบบนี้นะ
แจ็คสันสิเพ่แห้งไปใส่ดิ
อ้าวเฮาดึงเฮาเมื่อยได้เนาะ
พี่หนาที่เมื่อวานให้แม่น้องกิ๊ก
เมื่อลีได้ยาย
เกี่ยวเลยนะ
ปีนี้โซลุปเลยปีนี้นะเอออุ้ยใส่ขาวอันดำๆคือทางหลังจ้ะหั่นเด้
ขาวแดงอะไรนางมันบอกเป็นอยากเป็นห่วง
นั่นน่ะแบบนั้นนะ ออกพร้อมผล
เห็ดหน้าแซงต้อง
เขาอะนะ
เออ
ขาวๆแบบนี้ป่ะ
เออ
มันจะห่วงลายไปเลย
มันจังห่วงมันจังดุกทะเลป้าชะนี่นี่เวลา
เบิ่งกล่อง
ขัดเป็นเขาอะนะมันสิห่วงเม็ดตามๆเลียนๆกันอันนี้ห่วงมันจิ้มได้มันหนา
อืม
พวงน้อยอยู่มันหักหลายเม็ด
ย่านั่งเบิ่งลูกไผ่บ่
เออ
นั่งเบิ่งสาวจ้อยเกี่ยวข้าวผ่านบ่หรือบ่ผ่าน เกี่ยวไวๆเนี่ยเฮ้ยเกี่ยวบ่เป็นก็สิแล่นๆเอาโลดนะเฮ้ยแล่นผ่าโลด
แม่นเอามาเกี่ยวข้าวเตี้ยพี่น้องเอ้ย
ถึงว่า
คนบางคน
เราจังสิย่องว่าไวแต่แล่นผ่าก่อน
เราตายให้เว้าอยู่อันเห็นอันนักจอยขี่รถมาผูกว่ามาเลยเด้ตาตีเพลนเพลน
<laughs> อิ
มึงว่าจะไผทำเจ้าบ่เห็นนะขี่รถมาผู้ชองคนหรอว่าตาตีเพลนเพลนแดดแท้ว่ะ
๊ว แนมเห็นตาอีก <laughs> คือว่าบ่
ว่าไปตาจากหัวได้ตาย
ถือว่าบ่าวตายบ่ธรรมดานะขี่รถมาไกลๆยังแนมเห็นตาอยู่
ตาตีเพลนเพลนมาเลยเด้ผมว่า
แสดงว่าบริตาน้อยได้อพี่น้อง
เออ
แดดก็พาแดด
ตาโลอยู่เสมอ
เออ
เวทก็คือจะหัวเพราะว่าโอ้เจ้าผู้ใดตาตีเพลน
สงสัยผู้ย้ายเหียนะบางนี่
เว้นนี่ก็ว่าอยู่โอ้ยว่าพี่บ้าว่าสิมาก็บ่เห็นเนาะจักไปอยู่ไสเนาะว่า
เออ
ว่าเขาเดียวพอมาเลย
มือเลยเด้
อืม
ว่า อันพอน้องปานินบอกว่าเออนัดมาเลยว่ะ
เอาไปเอาของมีมาเมียนให้ มาเมียนให้เอ้ยนัดเอ้ยนัดประมาณจะเถื่อกินเองมันนี่
เกี่ยวรถ
น้องวิวแหกขากเอาบักมี่มาให้กับบ่มาเอาไปยังมาให้กับบ่มาว่ะ
เออ
เด็กเกี้ยว่ะ สองคนอันนั้นก็ว่าก็อยู่ เออ
บอกเลยจะไปบอกกับเรา
<laughs>
ว่ามันเช้าจะเกลือ
ว่าบ่เศร้าบ่
อืม
มาน้องวิว
น้องวิว
เออ โอ้ย
ตัวอย่าว่ากับเรานะให้ลมเราหันใจเนี่ยจักบาท
<laughs> เอิ้นใส่ผู้บ่าว
ป้าแต่บ่ธรรมดาอีก ถึงบอกให้ไปคนผ่อนข่าวผู้ซอยเล่านั่น
จักอันอยู่ทางหน้าเลยเว้ยก็คือว่ามีผู้บ่าวสำน้อยบ่เว้ยเว้ย
มีผู้ว่าสำน้อยหลายหลายทางนาเขานะ
ทางหน้าเจ้านะ
โอ้ย
เออคือข้าวบ่
อิ๊ว สนี
ว้าวจะมาหลายแต่นอนทางไหนก็มี
สนีแซวผู้บ่าวบ่อื่นญาติมาอีกอยู่คันหลายแบบนี้
ทางใดก็มีเนาะพังห้องเบื้องหน้าก็มี
แม่แต่
เออ
ห้องทางนั้นก็มีโอ้ยตอนนี้ก็มานั่งอยู่ข้างกลางพี่น้องเอ้ยเอิ้นใส่ทางนั้นเอิ้นใส่ทางนี้
มันหลายค่ะผู้ว่าสำน้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
เอิ้นใส่แล้วมันบ่มีไผมาหาเลยเขาเจ้าก็สิย้าน
อืม
สงสัย
เขาไว้อุ้ยก็งามอยู่ได้เนาะมันคือแนมไปมีหญ้าบ่เอ่ย
มีหยา
เออ เขายายนี่แหละบ่มีหญ้าเนาะ
แดด แดดจนสี
เขายายนี่งาม
เพิ่นอุดมสมบูรณ์ได้เพิ่น
อืม
นายายมันลุกกว่านายายอุ้ย
บ่
อืม
ให้นายายมันต่ำกว่าให้นายายอุ้ย
อืม
ปั่นมาขึ้นใน13 ศอก
จะปั่นมาคืนนี้
เออปั่นจะคืนหนึ่ง ได้13 ศอกวันนี้อันให้นี่หัดจะได้อีดอกวางเช้าไปสอกกัน
ให้แล้วคนบอก
ให้นะพ่อน้องวิวเด้ พ่อน้องวิวคน เอาขึ้นเมื่อแล้ว30ปลาย ให้นั้นให้เทิงกับให้น้อง
โอ้พอน้องบิวคือ ขับรถแบบโดดเลยพี่น้องเอ้ย
อืมโดดเลยผู้แล่นอยู่แถวทงหน้าผู้
สิ่งสิ่งเลย
<coughs> เอ้า เขาว่านะกะสิคนมาใช้น้ำกัดจะบอก สิคนมาใช้น้ำกันเลยนะ
เราบ่ได้คนใส่นะ เราจะเอาเขาเมื่อ
เออเพิ่นจะเอาข้าวขึ้นเมื่อเพิ่นว่า
อ่ะข่อยยังหูจักเลยยาย ว่าเราจะเอาเขาเมื่อไว้เฮือน
ก่อนก็ได้
หน้าเห็นตาแต่โดนเลยเนาะ
บ่ได้ ไปทางไหนก็มีแต่อย่างเงี้ย
เออ
สบายดีพี่น้องบอกว่ากันดีกันเด้อพี่น้อง
<laughs>
เกี่ยวของน้าแซงพี่น้องเลย ยังบ่ทันได้แล้วแต่ก็
อืม
เริ่มมอๆเลยแหละ
อืม
พออยู่
มอมอเลยแหละเพิ่นน่ะ
เพราะว่าโตที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยเขาก็เก็บเกี่ยว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โตเต็งตัวนี้ที่ว่าตัวนี้ก็ยังเหลือสองอันทางขึ้นอันก็คล้ายๆแน่มันก็บ่หลายไปได้
อืม
เกือบอยากแล้วเลยแหละคันสำนั้นฮะ
อืม
เกี่ยวนี่เอา เกี่ยวไผ
เอ้ยจังไหว
เออพูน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 
เดี๋ยวจะเกินใครเลย
ดีใจเด้
เฮ้ยไปเกี่ยวไปเกี่ยวมีผู้มาซอย มีผู้มาซอยแห่งผ้าเกี่ยวแล้ว
แหน่เบิ่งตอนมาตอนน่ะฮะ
เกี่ยวก่อนลูกก็อยู่ในมือ
ประมาณซ้ำนี้แล้ว คือไปอยู่นี่แหน่เบิ่งโอ้บ่ส่งสิมันบ่ส่งสิได้เกี่ยวไปเลยพัดเอาน้ำมาใส่เออโอเคผัดขึ้นมาผัดเผาอะไรนี่ก็
อืม เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดกสิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องนัดด้วยพี่น้องน้องนัดก็สิได้เกี่ยวข้าวซอยเพิ่นต่อพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีเด้อสวัสดี สุขุสุคนขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ